มาครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ลุ้นมวยไปด้วยลุ้นไก่ไปด้วยคู่100 ล้านนะครับเขาเห็นว่าผมโทรไปเช็คแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ น่าจะประมาณบ่ายโมงกว่าเนี่ยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเขากำหนดเวลาที่แน่นอนอีกทีนะครับใครสนใจคู่นี้นะ100 ล้านนะ100 ล้านนะครับ100 ล้านนะครับจากเท่าไหร่นะ75ขึ้นมาเป็น89ตอนนี้เป็น100นะครับก็จะประมาณบ่ายโมงอ่ะ ประมาณบ่ายโมงก่อนที่มวยไทย7สีจะมาแต่ผมไม่รู้ว่ามันตีกันนานขนาดไหนนะผมไม่ได้อยู่ในวงการนั้นด้วยมาดูมวยไทย7สีของเราวันนี้ เริ่มเวลาเดิมนะครับ 14:30 น.นะครับมวยไทย7สีมาเวลาเดิมนะครับ 14:30 น.หรือว่าบ่าย 2:30 เปิดหัวคู่แรกเดชยฤทธิ์กับทางด้านของศิลาชัย เดชยฤทธิ์กับทางด้านของศิลาชัยเดชยฤทธิ์ ลูกชายของเดชดำรงสออำนวยสิริโชคผลงานดีที่ผ่านมาแพ้น้อยมาก เด็กคนนี้แววดีตั้งแต่อยู่ภาคใต้มาแล้วภาคใต้ไม่แพ้ใครแล้วมากรุงเทพก็เพิ่งจะมาสะดุดแพ้พันโทล่าสุดที่เวทีมวยสยามน้อยวันนี้มาต่อยคู่แรกช่อง7สี อยู่ที่สิงห์มาวินทีมสิงห์มาวิน เดชยฤทธิ์ลูกชายของเดชดำรงดาวรุ่งชุดพิมพ์นิยมอนาคตดีมีอนาคตเลย เตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ สิ่งที่เดชยฤทธิ์จะได้เปรียบวันนี้ก็คือหน้าเสือ ที่จะได้เปรียบก็คือหน้าเสือนะแต่ว่าจะกินศิลาชัย ได้ก็น้ำลายขมคอ ศิลาชัยรุ่นพี่เขาเกมกระดูกดีกว่าเพียงแต่ว่ามาแทนแต่เขาซ้อมรออยู่แล้วเขาซ้อมรออยู่แล้วนะครับ ศิลาชัยที่ผ่านมาเนี่ย ต่อยกับเบอร์ใหญ่ๆมาทั้งนั้นอยู่กับท่านรองเชษฐ์ก่อนหน้านี้ก็ย้ายไปอยู่สอโชคมีชัยแล้วกลับมาอยู่กับท่านรองเชษฐ์เหมือนเดิมนะครับศิลาชัยนะวันนี้ไปศิลาชัยนะครับแต่เหนื่อยอ่ะคู่นี้ใครจะเล่นซื้อขายก็ได้นะผมบอกให้ก่อนเลยใครจะเล่นซื้อขายก็ได้เพราะว่าทางด้านของเดชดำรงเสือมันดี เดี๋ยวลากกันไปดึงกันมาเหมือนจักรเยอะดึงมาทางนี้ทีดึงมาทางนี้ทีนะครับซื้อขายได้นะแต่ว่าส่วนตัวถ้าชอบศิลาชัยศิลาชัยไม่มีอะไรเป็นรองเดชยฤทธิ์เลยนอกเหนือจากหน้าเสืออย่างเดียวเท่านั้นศิลาชัยมวยขวาครบ จังหวัดเตะเข่าในดีนะครับเตะเข่าในดีแล้วเชิงชกสูงประสบการณ์มากกว่าด้วยนะครับเก่าเกมกระดูกดีกว่าด้วยไปศิลาชัย คู่ที่2เพชรบางธงกับทางด้านขุนช้าง คู่นี้เพชรบางธงเคยชนะมาเมื่อ3 ปีที่แล้ว เคยชนะมาเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับวันนี้ต่อยกันใหม่อีกทีหนึ่ง นะทางด้านเพชรบางธงสอเดชพันธ์ก็ของท่านรองเชษฐ์ไม่ต้องเช็คไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบไม่ต้องเช็คมวยขวาท้าดวลเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งมวยขวาซ้ายหน้าได้ท้าดวลชวนทะเลาะชวนแลก แต่เพียงแต่ว่าเพชรบางธงมันไม่มีเหลี่ยมล่าสุดไปแพ้ฤทธิชัยมาที่สนามมวยเพชรบัญชาที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะก่อนหน้านั้นก็ชนะเพชรตี้ที่แพ้เมื่อวานเนี่ยแพ้น็อกเมื่อวานเนี่ยชนะเพชรตี้ที่บ้านท่านรองเชษเลยรองเชษจัดรายการใหญ่วันนั้นชนะเพชรตี้แล้วมาแพ้ฤทธิชัยที่ เพชรบัญชาที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ต่อยกับขุนพลช้างบ้านลาดขุนพล ก็ต้องบอกว่าผลงานดี ผลงานดี3ไฟที่ผ่านมาล่าสุด ทั้ง3ยกแล้วก็5ยกยังไม่แพ้ใครนะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายขุนพลเนี่ยจุดเด่นคือแข้งซ้ายหมัดซ้ายได้รุนแรงแต่มาตรฐานการฟิตซ้อมเป็นรองแน่มาตรฐานการฟิตซ้อมเป็นรองแน่แต่เตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายอันตรายมากนอกได้ ขุนพลนะครับตีนซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายเนี่ยได้ลุ้นแน่แต่ว่าลุ้นที่วงในถ้าโดนเกาะในแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โดนเกาะในแล้วจะเป็นยังไงขุนพลกับทางด้านของเพชรบางธงราคาเสมอเพชรบางธง ผมชอบ ทางด้านของขุนพลช้างบ้านลาดนะวันนี้นะผมชอบขุนพลนะแล้วก็มาถึงคู่รอง เด่นพยัคฆ์กับทางด้านของไก่ทอง เด่นพยัคฆ์พระเอกช่องเจ็ดสีมาแล้วที่ผ่านมาหายไปแล้วเพิ่งจะกลับมาไฟแรกก็ไปหายใจไปเคลื่อนไหว ไปเคาะสนิมที่อ้อมน้อยมา ไปชนะตะวันฉายวีเคเขาใหญ่แล้วล่าสุดชนะเพชรตาปีเพชรตาปีก็เพื่อนของไก่ทองนี่แหละอยู่ด้วยกันกับไก่ทองนี่แหละ ทางด้านเด่นพยัคฆ์พระเอกช่องเจ็ดสีมาแล้วลงก่อนองค์ประกอบครบทุกอย่าง องค์ประกอบครบทุกอย่างสีเสื้อหน้าเสือมาตรฐานข้อค่ายมาตรฐานการฟิตซ้อม นะ ได้หมดทุกอย่างเลยเด่นพยัคฆ์ ไม่เล่นทนไหวแล้ววันนี้เด็ดที่สุดช่องเจ็ดสีนะครับเจอกับไก่ทองพียูภาพใบไก่ทองคู่ดูเดือดช่องเจ็ดสีปีที่ผ่านมานะตัวนี้ท้าดวลชวนแรกแต่ว่าสมองมวยจะเป็นรองเด็กมราชภัฏสุราษฎร์ธานีรู้จักดี สนิทกันด้วยทีมนี้นะครับสนิทกันด้วย ไก่ทองมีแต่หัวใจที่สู้อย่างเดียวเท่านั้นและไก่ทองเป็นมวยที่คิดบวกอย่างเดียวคิดแลกอย่างเดียวถ้าใครที่แลกกับมันนะมันชอบแต่ว่าถ้าไปเจอสมองอย่างเด่นพยัคฆ์เนี่ยผมว่าออกทะเลนะเพราะว่ามันระบบการป้องกันตัวมันไม่มีเด่นพยัคฆ์ตัวเดียวเลยวันนี้เด่นพยัคฆ์แล้วก็วุฒิกรกับทางด้านของฤทธิเดชแก้มือหลังตาคาใจกันมา จากสุราษฎร์ธานีรายการใหญ่วันนั้น ก็จะบอกว่าวุฒิกรแพ้คาบ้านเลย นะรายการใหญ่ที่สุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาที่จัดช่วยเหลือโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ ฤทธิเดช ชิงเดินยก3 2ยกยืนชิงจังหวะฤทธิเดชชิงเดินยก3เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายกลับมาเป็นต่อแล้วยก4ทางด้านของวุฒิกรมาไล่ ก็ได้เบียดแต่คู่ขี้นะครับได้เบียดคู่ขี้แล้วฤทธิเดชชนะไปนะไปชนะในบ้านด้วยวันนี้ต่อยกันใหม่ซื้อขายเอาผมยังชอบฤทธิเดชเพียง